สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเที่ยงนาน้อยอีกแล้วเด้
เอานะ เอา
อ
ยังลุ่มอยู่บ่
เอาข้าวปุ้นมาสู่น้องหลากิน
ฮะไปว่านั่นก็ได้
เอ็นหิวไปพุ่นหาม
ฮะ
เอาไปหิวไปพุ่น
เดี๋ยวไปใช่ละ
นี่นะมาใส่บรรษาแต่ว่าไปใบกระโตคันใดเนาะ
เออ ว่าอะไรนั่นบ่
เออ ตันกระโตคันใด
อืม
อืม
แน่นั่นแล้ว
อันนั้นก็ยากินอันนั้นก็ได้
แล้วตันกันลงกันไดมัน
ตันเสื้อ
มันแน่แน่
เดี๋ยวตันเสื้อมาให้สุเพิ่นกิน เป็นตุ่มเป็นโต เอา
เฮาบ่มีเสื้อได้เฮา
กินโลด
บ่มีหยังเฮา
พากันกิน
ตุ้มตอก็บ่มีเฮา
ไปซื้ออันนั้นกระปุ้นสองกิโลมาเนี่ยเมื่อวานนี่ซื้อโลหนึ่ง กินอยู่เฮือนคืนนี่เห็ดเมื่อคืนนี่ เห็ดนานบักละลาย น้ำขุนอุตัวอยู่ แซ่บใส่ก้อนเลือดนำ นิดเอ้ยขึ้นมาเด้อนิด
วันกาจะพี่แต่วันเขา
มาเด้อมาเด้อ
จะดำ ไม่ไปจะได้แก้ดูหันมีเครื่อง
จีกแล้วลูก
เฮ้ยอันนั้นนี่แหละนี่นี่อันนี้ตัดตัด
มีดมีดมีดตัดเออ
เออ
อืมมีดตัดโลด
นั่นแหละบ่
ประมาทเขาอย่ามันเหี่ยมามรถคอยขี่มา
โอ้ยตัดอันนั้นนั่นมันตัดบะเขาอืม
มามันบ่เข้าซั่นใดมันเป็นหยังมันจะบ่เข้า
อืม
โอ้โลด
<laughs>
อืม โอ้
คอยขี่มาอย่านั่งขปุ่นเหี่ย เมื่อนึกว่าพูดโอ้ตัวอยู่พู อืม
อืมมันคือยิบเบิ
อืม
อืม
ดล่ะมีเผ็ดมีเผ็ดแห้ง
อืม
ไป
สีสันน้ำขปุ่นไม่มอนเห็ดพี่น้องเอ้ย
แม่แม่ซื้อมายิบมานั่งแม่
น่ะ เนาะ
บ่ได้เขาบ่ได้ถือมา
แล้วสิว่าอะไรเนาะอืม
เขาก็ลืมทงหมกเผ็ดดิบลืมมาม่าซะเขาก็ได้
นั่นแล้ว
อ่าหากันเลย
เอาเอากินยุบใส่ยาใส่เหงื่อมาเลย กินเลย แม่ไปกินดอก
แม่
อยู่หลังกล้อง
ตัวอิ่มแล้วแม่
ยิ้มแบบกินข้าวแล้วมื้อเช้า กินเลยกินเลย
เอานั่นบ่
แม่มอนกินแล้วเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเลย
เอา อ้าวนั่นบ่
กินข้าวอันทอดวิญญาณปลาตำหน่อไม้ส้ม
เอา พ่อกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มะเขือ กินกับ
ของขึ้นไปดำนาพี่น้อง
สุเพิ่นดำนาเอิญเพิ่นขึ้นมากินข้าวปุ้นก่อนวะ มากินข้าวปุ้นก่อนวะยังลงไป ถ้าหน่อยก็ จักยางไปทางใดล่ะ เอาขึ้นมากินข้าวเพิ่นวะ เพิ่นกินข้าวจะกินกับหยัง บอกว่าแม่เอา
แก้วปลาทู
ข้าวปุ้นมาสู่กินเด้อวะ
ก่อนก่อนนั่งเข้มนะมาตำลัง
ยัง ยินว่าท่านน่ะ
กับปลาทูยังใช้เฮ็ดว่าขึ้นต้นเตียงมาเฮ็ดอาชื่อมาก่อนนะ
อ่า
พุทธอาจะซื้อเพียงมาให้กิน
นางเข้มกับอันปลาทูหมูแตง
เออนางเค็มปลาทูหมกแตง
มาตำ อืม
เบิ่งแน่ผู้เห็ดเอาตัวอยู่น้ำคุ้นคุณ
ถ้าได้เสีย
ใส่ปลาบักละลายปุ่นตีนไก่เห็ดใส่ก้อนเลือดกับบักละลายหนึ่ง กิน
เบิดบ่ฮะ
เนี่ยอะไรฮะ
คอยเอามาบ่ก็หลายเผื่อว่ายันว่ามีคนมาดำหน้านำได้นี่คนซื้อข้าวปุ้นมาพี่
เออ
แต่เรื่อง
เขา
อืม
กะปิกะปิของฟ้าเถอะ
นางอ้อย นางอ้อมมากินนะเขา
บัดมื้อนี้
กะปินี่ทองเอ้ย
มา
มื้อนี้เพิ่นบ่มีไผมาพี่น้องซุเพิ่นบ่ได้ดำอาเพิ่นบ่ได้บ่ได้เอาคนมาดำหน้ามันบ่ได้โลกกล้ากล้าบ่
นี่เอา เอา
โลกาก่อน
ทัน อืมกล้าบ่ทัน
เอา โยบี
อืมอันนั้นอะไรบ่มีเผ็ดดิบก็อันนั้นแหละ
นี่พี่น้อง เอาแล้ว
แห้งแล้วแหละ
หา
ขอยลืมมามาทงหมกพริกดิบนะ ไม่เป็นไรลืมเอาใส่กระจารถมาซะ มาละมาเลยไปซื้อข้าวปุ้นแล้วก็มา
เออมาเริ่มพี่น้องเลย อืม
อุ้ยตุ้ย
โอ้ยตัวคักเลยได้ฮะ ตีนไก่ก็ต้มเปื่อยเปื่อยคักอะไร
อ่าที่เราได้ชอบแหน
ทำไงวะ
อืม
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 โอ้ย
ก่อนเลือดกับบักละลายแม่ใส่
ขักเป็นหยัง
อืม เลือกระโถกไว้กินกับข้าวน้ำข้าวปุ้นนะ
อืมหมักได้ขาวตูนนะ
อืม อืม
แน่อุ้ยตุ้ย
โอ้ยคือข้าวปุ้นบ่เนี่ยข้อยก็ซื้อมาใส่ใน เพื่อหน้ามันร้ายแล้วก็เพื่อว่ายันว่ามีข้าวอันนั้นนั่งอิหยังลูกหักอิหยังเพิ่นมันดำนาซอยว่ะ
อืม
ผัดบ่มีไผมาจากคน
บ่ว่างบ่ว่างอืม
ยาแล้วอืม เจ้าก็ไว้กิน
อืมเนี่ยเอากินกับข้าวตูนเขา
จนไหนก็ อาเจ้าขึ้นมาก็อาเจ้ากิน
นะ
พอหน่อยอีก
สบายดีพี่น้อง
อืม
อืมกินนำกันนะจ้า อืมเขาขักเป็นยังคุณแม่ค่อย อืม
<laughs>
ขักแล้ว
เนี่ย
ยามหน้านี่มาแห่นกินปุ่นเนี่ย
แล้ว จะมีอะไรวะเนาะ
ข้อยก็กินสามจับเมื่อคืนนี่ อีปุกลุกไหนมากินน้ำ
บ่ปลุกลูกมาบ่
อืมแม่ให้วะอีแม่ให้เฮาวะ
อืม
อืม
เนี่ยนั่นเพิ่นมาเพิ่นก็รายงานป้ายัง
อืม อืม เป็นยังไงให้ให้แล้วเว้ยเพิ่นว่า เฮาบ่ให้เพิ่นนอนในอีพ่อ
อันนี้แหละ แม่นแล้ว
<laughs> ปุกลุกก็ได้อ้าวเจ้าก็บ่ให้อีแม่นอนในอีพ่อก็ว่าบ่ บ่แล้วพ่อเฮาก็บ่ให้นอนนำแม่พ่อเฮาก็บ่เว้านำแม่เฮาคือกันวะ
อืม
มันว่าโอ้ยสอนเรื่องหลานนะพี่น้อง หอบเสื้อผ้าใส่กระเป๋าพายมาข้างในได้ขี่รถถีบมาแล้ว
บ่ดูสิ
เราสิมานอนพี่ได้เมื่อคืนนี่ฮะ
เอาได้ได้โรตีมาใช้น่ะ
รถถีบพ่อเพิ่นมาจากบ้าน
โอ้
พ่อเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นน่ะหายกับแม่
อืม
แล้วก็หอบอันเสื้อผ้ามาหาหยาหมู่บ้านนี่ฮะขี่รถถีบมา เออเอาเมื่อคืนถือกระเป๋าเครื่องมาถือกระเป๋าเครื่องมาแล้วแม่เฮาหายเฮาไหลเฮานี้เพิ่นว่า
อืม อืม
มันยังอีไรนี่ว้ายเฮาบ่ให้เพิ่นนอนในอีพ่อ มึงเป็นบ้าบ่แม่มึงนอนนำพ่อวะ พ่อมึงกับพ่อมึงก็บ่ให้มึงบ่บ่นอนนำพ่อ บ่ได้บ่ได้ให้ต้องพ่อเฮาก็บ่นอนนำแม่เฮาวะ
นั่นนั่นนั่น
บ่ถือกันพ่อกับแม่ก็บ่ถือกันสอน
พี่คุ้มมือป่ะเอ้ยจักแม่นอีหยังที่เพิ่นค่ะ
สอนหลานสอนสุพังเลยพี่น้องสอนทั้งพ่อลูกแม่มันสุพัง เมื่อคืนนี่แม่มันโทรมา
อืม
อัน
มา
ย่าว่ะ
อืม
อัน มีบ่ยาดีกระเพาะบ่เจ็บดิบ่เจ็บกระเพาะเฮาเจ็บกระเพาะว่ะให้ลุงเบิ้ลเอายาดีกระเพาะมาเนี่ยเออมีแล้วว่ะลุงเบิ้ลนอนได้คือว่ะ
อืม อืม
อืม ก็สั่นให้ให้ลูกเข้ามาให้เนี่ย ลูกมึงบ่ได้อยู่ในนี่ได้ว่ะ
อืม
มันขี่รถถีบกายเฮือนไปลุงเบิ้ลถามมึงสิไปไสสิเมื่อมึงพีนบ่มันว่าว่ามันสิเมื่อมึงพีนได้บ่เออข่อยกี่ตัวเพิ่นเด้
อืม
ข่อยตัวว่าปุกลูกบ่ได้มาในเฮือน อ้าวบ่ได้นั่นบ่หยาว่านั่นได้ว่ะลูกมึงไปอยู่นกูได้บ่
มันตายมันกลัวมันจะหายหัว
มันขี่รถถีบมันว่าสิเมื่อมึงพีนถามมันว่ะ
มันตัว
อ้าวฉันทำนี่เด้อฉันเพิ่นว่า
อืม
มันก็สิเชื่อแล้วว่าคิดตัวว่าลูกเพิ่นบ่ได้มาแหวฮะ แต่ยังก็ว่าโทรไป ลุงเบิ้ลโทรไปอีกบัดนี้ กูก็ถามมันมันว่ามันสิเมื่อมึงพีนมันบ่ได้แหวนี่เด้อผู้นั้นก็คิดตัวต่ออีก
อืม
<laughs> มาเลยอดบ่ได้ได้ยินแม่ว่าอดบ่ได้เฮาก็อยู่นี่แหละ
อืม
โอ้ยว่าพี่บ้านะไสมึงว่าสิตัวแม่มึงวะ บ่ได้เฮาก็อีตนลาววะยันเราไปนำเฮาเพิ่นวะ
อืม
<laughs> ยันเราไปนำเฮาวะเฮาอีตนลาววะเราสิไปนำเฮาเมืองพีนเบิดแล้ววะ
มันคือกันรอบมันกับแม่ไปนะ
ไปนำก็ไปบ่ได้ดอกแม่มึงบ่เผาอาวมึงวะ
ตัดไปเลยตัดไป
อันนี้เลยพี่น้องเลย
อาวมึงเผาอาวพี่บ้าวะ
อืมไปไร
อืม
มันทั้งผักพัง เงินนักเงินมากกับเมียอยู่
อันนั้นก็คันป้าก็ไปบ่ได้ได้อยากไปใส่ก็ไปโทษทีได้ผู้อาวมันก็ได้
เบิ้ลสองจานเลยพี่น้องเลย
มามาแซ่บได้อ่ะ
มามา มาแม่
ยังกินบ่ได้แต่ตอนเนี้ย
อืม
ใส่ใส่อันละน้อยให้นี่จับสองจับ
ยังอิ่มบ่ แซ่บแซ่บมาแม่เอาเฮ็ดให้แน่
แน่ เอาไปนะ
นี่ใส่อันนี้
จะจับสองจับผลวะ
เอาเนี่ยเมื่อเลย
อืม
อืม
ใส่ใส่หัวด่าเพิ่น
หัวหน้าจักย่างไปทางใด
ไปธุระ
บอกแล้ว
คนไปธุระให้ควัน
มามามากินมากิน
โอ้ตัวควรถูก
อืม
อัน
แซ่บแซ่บมา
ให้ ให้ส่วนนั่นค่ะมันมีน้ำมาเอาเข่าสิบเอ็ดเด้อตัวกลางใส่เด้อ เอาเข่างันใส่เด้อ
ฮะ
ให้ทั้งพี่ให้ใส่เข่าตัวเจ้าลกนี่ก็ได้
เขางั้นก็ใส่บ่
เออเออ
หน้านี่ก็
เข่ากลางไว้ของมัน
เออใส่ข้าวกลาง
เข่าสิบเอ็ดมันอ่อนนะเขา
อืม
เหรอ อยู่หน้าเห็นได้จะลอยมือ
อ๋ออันไรอะให้อันเน่าเครื่องมาหัวคนลืมใส่แอล
เห็นบ่ใส่แอลชุเจ้าเมื่อวานนี่
อืม
เออยูทูบเจ้านะใส่แอลผัวเราหนะ ยูทูบป่ะ
สีดำบ่สีหยัง
เอาอันแบบไร
โอ้เดี๋ยวสิถามลุงน้อยเบิ่งมันใส่ให้ข่อยใส่นี่ครับ
ตัก
อ่ะใส่ตัวนั้นบ่
ตักใส่อีกแนะนำฮะ
อืม
เบิ่งข่อยหาเบิ่งก่อน
อืม ตักน้ำใส่อีก
ไป ไปพลูกอยากได้มันยากเลยนะ
ถามไม่เทียง
อืม
เออเพิ่นจะใส่หม้อไว้กินอยู่เฮือน
อืมแล้วก็ลูกมัน กินแต่เจ้านะ
อืม อืม
เย็นอยู่หายเย็นแม่กิน
เมื่อสุลูกกิน
อืม ไหน
เอาตักน้ำใส่แล้วก็เพิ่มใส่อีกเอาไว้ผัวเจ้าแน่กระ
อืม
เออ
ปุ่นน่ะ
เมื่อไปอยากได้ไหน
เออพอแล้วสับนะ
ลูกเลยอยากมันอีกไหนคือคือหมกเขียดอะไร
อืมตักน้ำใส่แล้วก็ไว้ผัวเจ้า
<coughs> นั่นแหละ
บ่พี่เขานอนพี่ เออถ้าถามตาน้อยตาน้อยยังเก็บอยู่ดอก ตาน้อยเก็บอยู่ดอก
บ่เสียดอกกันเท่าหน่อยแล้วเก็บเมียนมันสิเสียไปใส่
เออ
อืม พอแล้วพอแล้ว อืม โอ้พอละลายแล้วค่ะเต็มหม้อ อืมเอาไว้ให้เท่าหน่อยกินแน่ขึ้นมาพยากเลยค่ะ ไม่เท่าเห็ดสุกินแซ่บแท้
เออเออเออ
เดี๋ยวจังก็แซ่บไม่เท่าเห็ดสุกินแซ่บ
อืม มันก็บ่เห็นมันคัดเนาะมันคัดอยู่บ่ไอ้เนี่ย มันไปถอดตอนนี้ถอดตอนมันเปลี่ยนเสื้อผ้า
เซลใส่ส่งบ่
อืม
เซลหนังฮะ
เป็นหนังบ่อ่ะ
เซลหนังนี่บ่ เซลหนังธรรมดาหรอวะใส่อันคัดส่งฮะ อืม แซ่บบ่ฮัมหมดสองจาน <laughs> แซ่บเองกินเพิ่งละลายนะ
อืม สองจานแล้วพี่น้องไง
สองจานเลย ตีนมันก็เปื่อยต้มขักอะไรกินง่ายตีนไก่ก็ต้มไปเปื่อย เอาคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเด้อพี่น้องเด้อเอาข้าวปุ้นมาสู่ท้องห้ามนั่งหลากินอยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาเฮ็ดเวียกเมื่อยโอเค
ได้เนาะ
บ๊ายบายพี่น้อง
บาย
นี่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 อ่ะ
อืม อืม
สีดำเนี่ย
ใส่เออได้พลาดอยู่ฮะ
เนี่ย ของเองฮะ
เออได้แม่เลยได้พลาดอยู่ได้ โอเคพี่น้อง